สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกคดีอุบัติเหตุสะเทือนขวัญคดีหนึ่งนะครับ จากจังหวัดชุมพรที่เอ่อหลายคนอาจจะยังจำกันได้ กรณีหญิงขับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ชนสามแม่ลูกเสียชีวิต คือผลของคดีนี้น่าสนใจมากครับ เพราะถึงแม้ศาลจะตัดสินลงโทษจำคุกจำเลยไปแล้วเนี่ย แต่ขณะเดียวกันก็มีการตกลงจ่ายค่าเยียวยาให้ครอบครัวผู้เสียหาย เป็นเงินเอ่อจำนวนค่อนข้างสูงนะครับ ห้าจุดห้า ล้านบาท
ใช่ค่ะ คดีนี้มีประเด็นที่เอ่อซับซ้อนแล้วก็น่าพิจารณาหลายอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่พฤติการตอนก่อเหตุที่ถือว่าร้ายแรงมาก คือขับรถตอนเมาแล้วก็ยังเจออาสารเสพติดในร่างกายด้วย
ครับ
จนเป็นเหตุให้มีคนเสียชีวิตตั้ง สาม รายนะคะ เป็นแม่กับลูกเล็ก ๆ อีก สองคน แล้วก็ยังมีเรื่องกระบวนการทางกฎหมายที่ตามมาอีก ทั้งการสู้คดี การเปลี่ยนคำให้การ แล้วก็เรื่องสำคัญคือการเจรจาค่าเสียหายค่ะ
ครับผม ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากสรุปข้อเท็จจริงทางคดี แล้วก็รายละเอียดคำพิพากษาของศาลชั้นต้นนะครับ เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจให้ลึกขึ้นไปอีกว่า ปัจจัยอะไรบ้างที่ศาลท่านเอามาพิจารณาในการตัดสินคดีนี้ แล้วก็เอ่อเหตุผลเบื้องหลังข้อตกลงค่าเสียหายที่ดูเหมือนจะเยอะเนี่ยคืออะไร แล้วก็ภาพรวมกระบวนการยุติธรรมในการจัดการคดีที่อืมความสูญเสียรุนแรงแบบนี้มันเป็นยังไงกันแน่
ได้เลยค่ะ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะคะ ต้องเริ่มจากตัวเหตุการณ์ก่อนเลย สรุปแบบสั้นๆก็คือ จำเลยขับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะ ขับมาด้วยความเร็วแล้วก็ประมาทด้วย ในสภาพที่คือ ทั้งเมาเหล้าแล้วก็มีสารเมทแอมเฟตามีนในร่างกาย
ทั้งสองอย่างเลย
ใช่ค่ะ แล้วรถก็เสียหลักไปชนผู้เคราะห์ร้าย สาม คนแม่ลูกที่เขากำลังเดินอยู่ริมถนนนะคะทำให้ทั้ง สาม คนเสียชีวิตทันทีเลยค่ะ ตรงที่เกิดเหตุ
โห แค่ฟังข้อเท็จจริงเบื้องต้นนี้ก็สะเทือนใจแล้วนะครับ แล้วทางกฎหมายล่ะครับ จำเลยโดนตั้งข้อหาอะไรบ้างครับ เห็นว่ามีหลายข้อหามาก
อ๋อ ใช่ค่ะ ข้อหาที่อัยการฟ้องนี่คือครอบคลุมการกระทำผิดหลายอย่างมากเลยค่ะ หลักๆ เลยก็คือความผิดฐานขับรถโดยประมาท เป็นเหตุให้คนอื่นถึงแก่ความตายตามประมวลกฎหมายอาญา
ๆ ครับ อันนี้ข้อหาหลัก
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีความผิดตามพรบจราจรทางบกอีกหลายกระทงเลย ทั้งขับรถประมาท ขับรถหน้าหวาดเสียว ขับแบบไม่คำนึงถึงความปลอดภัยคนอื่น แล้วที่สำคัญมากๆนะคะ คือข้อหาขับรถในขณะเมาสุรา แล้วก็ขับรถในขณะมีสารเสพติดในร่างกาย ซึ่งการกระทำทั้งสองอย่างนี้ พอเป็นเหตุให้คนอื่นตายเนี่ย ถือเป็นข้อหาที่ร้ายแรงมากค่ะ
ครับผม
ยังไม่หมดนะคะ ยังมีข้อหาไม่หยุดรถช่วยเหลือหลังเกิดเหตุ หรือที่เราเรียกกันง่าย ๆ ว่าชนแล้วหนีนะคะ
ชนแล้วหนีด้วย
ค่ะ แล้วก็มีความผิดฐานขับรถไม่มีใบขับขี่อีก แล้วก็ความผิดฐานเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง คือเมทแอมเฟตามีนด้วยค่ะ
โอ้โห คือเรียกว่าทำผิดทีเดียวแต่ผิดกฎหมายไปหลายบทหลายมาตรามากๆเลยนะครับ ทั้งเมาถึงเสพยา ขับรถเร็ว ประมาทชนคนตายหนี แถมไม่มีใบขับขี่อีก โอ้ มัน มันสะท้อนถึงการขาดความรับผิดชอบต่อสังคมแบบ รุนแรงจริง ๆ ครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การรวมกันของพฤติกรรมเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้คดีมันมีความร้ายแรงมากเป็นพิเศษเลย ทีนี้มาดูในส่วนกระบวนการพิจารณาคดีกันบ้างนะคะ มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องคำให้การของจำเลยค่ะ
ตอนแรกจำเลยให้การว่ายังไงครับ เขาเขาต่อสู้คดีหรือเปล่าครับ
ช่วงแรก ๆ เลยนะคะ จำเลยให้การปฏิเสธบางข้อหาค่ะ แล้วก็มีการต่อสู้ในประเด็นที่ว่าแบบฝ่ายผู้เสียชีวิตเองก็อาจจะมีส่วนประมาทด้วยที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
อ้าวเหรอครับ มีประเด็นนั้นด้วย และแล้วทำไมสุดท้ายถึงมาเปลี่ยนคำให้การล่ะครับ มารับสารภาพทั้งหมดเกิดอะไรขึ้น
อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยค่ะ คือระหว่างที่คดีกำลังดำเนินไปเนี่ย จำเลยเขาก็ยื่นคำร้องขอถอนคำให้การเดิมที่เคยให้ไว้ แล้วก็เปลี่ยนมาให้การใหม่เป็นรับสารภาพตามฟ้องทุกข้อกล่าวหาเลยค่ะ ไม่สู้แล้ว
อืม การเปลี่ยนใจมารับสารภาพกลางคันแบบนี้ มันส่งผลต่อการพิจารณาคดีหรือว่าการลงโทษของศาลมากน้อยแค่ไหนครับ หรือว่าเป็นเพราะเห็นว่า เออ หลักฐานมันแน่นมาก สู้ไปก็ไม่น่ารอดแล้ว
และพินิจแล้วก็สามารถลดโทษที่ควรจะได้รับลงได้ถึงกึ่งหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ
ลดครึ่งหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ ส่วนสาเหตุที่จำเลยตัดสินใจเปลี่ยนคำให้การก็อาจจะมาจากหลายปัจจัยรวมกันนะคะ อาจจะประเมินจากพยานหลักฐานฝ่ายโจทก์แล้วเห็นว่าเออมันแน่นหนาจริง ๆ สู้ต่อไปอาจจะไม่เป็นผลดี หรืออาจจะเป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์แบบว่าเพื่อหวังประโยชน์จากการลดโทษ หรือบางทีก็อาจจะเกิดจากความสำนึกผิดในการกระทำของตัวเองจริง ๆ ก็ได้ค่ะ แต่คือไม่ว่าเหตุผลคืออะไรนะคะ การรับสารภาพก็ถือเป็นปัจจัยบวกให้จำเลยในแง่ของการกำหนดโทษค่ะ
เข้าใจครับ ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้โทษลดลงได้เยอะเลยทีเดียว ทีนี้มาถึงอีกเรื่องที่คนให้ความสนใจกันมากเลยคือเรื่องค่าสินไหมทดแทน หรือว่าค่าเสียหาย การเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับ
ค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นส่วนสำคัญของคดีนี้เหมือนกันค่ะ คือทางฝ่ายโจทก์ร่วม ซึ่งก็คือสามีและพ่อของผู้เสียชีวิตทั้ง สาม คนนะคะ ท่านก็ได้ยื่นคำร้องต่อศาลขอให้จำเลยชดใช้ค่าเสียหายทางแพ่ง ที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญามาด้วย ตอนแรกเนี่ยเรียกร้องเป็นจำนวนเงินรวมทั้งหมดเอ่อยี่สิบสี่ ล้านกว่าบาทค่ะ
ยี่สิบสี่ ล้าน โอ้โห ถือเป็นตัวเลขที่สูงมาก ๆ เลยนะครับ แล้วสุดท้ายตกลงกันได้ที่เท่าไหร่ครับ แล้วใครเป็นคนจ่ายบ้างครับ
ในส่วนค่าเสียหายนะคะ ต้องแยกเป็น สอง ส่วนค่ะ ส่วนแรกคือเงินที่มาจากบริษัทประกันภัยรถยนต์ของจำเลย ก็คือบริษัท ฟอลคอนประกันภัยนะคะ ซึ่งเขาได้จ่ายค่าสินไหมทดแทนตามความคุ้มครองของกรมธรรม์ให้ครอบครัวผู้เสียหายไปแล้วเป็นเงินสี่ล้านห้าแสนบาทค่ะ
สี่ล้านห้าแสนบาทจากประกันภัย อันนั้นก็เป็นเงินก้อนใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วส่วนที่ตัวจำเลยเองต้องรับผิดชอบล่ะครับ ตกลงกันยังไง
อ่าในส่วนที่จำเลยต้องรับผิดชอบเพิ่มเติมนะคะ นอกเหนือจากเงินประกันเนี่ยทั้งสองฝ่ายคือจำเลยกับโจทก์ร่วมได้ตกลงทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันในเรื่องค่าเสียหายส่วนนี้ค่ะ โดยจำเลยตกลงว่าจะชดใช้ค่าเสียหายให้โจทก์ร่วมเพิ่มอีกเป็นจำนวนเงินห้าล้านห้าแสนบาท
ห้าล้านห้าแสนบาท อ๋อ รวมกับเงินประกันก็เป็น สิบ ล้านบาทพอดีเลย ตัวเลข ห้าจุดห้า ล้านที่ตกลงกันนี่ การจ่ายเงินเป็นแบบไหนครับ จ่ายครั้งเดียวเลยหรือว่าเอ่อทยอยจ่าย
ไม่ใช่ก้อนเดียวค่ะ ตามรายละเอียดในสัญญานะคะ คือมีการชำระไปแล้วบางส่วน สอง งวดรวมเป็นเงิน ห้าแสน บาทค่ะ ก็คือ สามแสน บาทเมื่อกรกฎาคม หกแปด แล้วก็อีก สองแสน บาทเมื่อตุลาคม หกแปด
อ๋อ จ่ายไปแล้ว ห้าแสน แล้วส่วนที่เหลืออีก ห้า ล้านล่ะครับ
ส่วนที่เหลืออีก ห้า ล้านบาทนี่แหละค่ะ ที่ตกลงกันว่าจะผ่อนชำระเป็นรายเดือน โดยจำเลยจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของโจทก์ร่วมเดือนละไม่ต่ำกว่า สามหมื่น บาทค่ะ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจ่ายครบตามจำนวน
เดือนละ สามหมื่น บาท กว่าจะครบ ห้า ล้านนี่ ถ้าคิดคร่าวๆนะครับ ต้องใช้เวลาเกือบ สิบสี่ ปีเลยนะครับ นานมากจริงๆ
ใช่ค่ะ เป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากจริงๆ แต่ในมุมหนึ่งนะคะ การได้ข้อตกลงที่ชัดเจนว่าจะมีการชดใช้ถึงแม้จะต้องใช้เวลานาน ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าสำหรับครอบครัวผู้เสียหายนะคะ ถ้าเทียบกับการต้องไปเริ่มต้นฟ้องร้องเป็นคดีแพ่งใหม่ ซึ่งกระบวนการมันอาจจะยืดเยื้อยาวนานกว่านี้อีก แล้วผลลัพธ์สุดท้ายก็ไม่แน่นอนนะคะว่าจะได้ค่าเสียหายตามที่ต้องการหรือเปล่า หรืออาจจะไม่ได้เลยก็ได้ ถ้าจำเลยเขาไม่มีทรัพย์สินพอ
อืม ฟังดูแล้วก็เป็นเรื่องที่ซับซ้อนเหมือนกันนะครับ คือการยอมรับข้อตกลงแบบนี้อาจจะดีกว่าความไม่แน่นอน แต่แต่การรอคอยนานขนาดนั้น มันส่งผลต่อสภาพจิตใจ หรือว่าการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของครอบครัวผู้สูญเสียไหมครับ เทียบกับการได้รับเงินก้อน หรือการไปสู้คดีแพ่งที่อาจจะเครียดกว่าเดิม
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากเลยค่ะ คือการเยียวยาความเสียหายทางจิตใจเนี่ย มันประเมินค่าเป็นตัวเงินได้ยากจริงๆนะคะ การได้รับเงินก้อนอาจจะช่วยให้ตั้งหลักชีวิตได้เร็วขึ้น แต่การยอมผ่อนระยะยาวอาจจะสะท้อนความเป็นจริงทางปฏิบัติมากกว่า ว่าจำเลยอาจจะไม่สามารถหาเงินก้อนใหญ่มาจ่ายได้ทันที แล้วการมีสัญญาที่แน่นอนก็อาจจะให้ความมั่นใจได้ระดับหนึ่ง มันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบาก แล้วก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละครอบครัวจริงๆค่ะ
ครับผม กลับมาที่ตัวคดีอาญาบ้างนะครับ นอกจากเรื่องการรับสารภาพกับการพยายามชดใช้ค่าเสียหายแล้วเนี่ย มีปัจจัยอะไรอีกบ้างครับที่ศาลนำมาพิจารณาเพื่อตัดสินลงโทษจำเลย
ศาลพิจารณาจากข้อมูลรอบด้านเลยค่ะ ก่อนที่มีคำพิพากษานะคะ ศาลได้สั่งให้พนักงานคุมประพฤติไปทำการสืบเสาะและพินิจเกี่ยวกับตัวจำเลยก่อนค่ะ
การสืบเสาะและพินิจอันนี้คือกระบวนการอะไรครับ ช่วยอธิบายง่ายๆหน่อยครับ
อธิบายง่ายๆก็คือการที่เจ้าหน้าที่คุมประพฤตินะคะ ไปรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตัวจำเลยค่ะ ทั้งประวัติส่วนตัว การศึกษา อาชีพ สภาพครอบครัว สภาพแวดล้อม รวมถึงพฤติกรรมในอดีต ประวัติอาชญากรรมถ้ามีนะคะ
ครับ
และที่สำคัญในคดีนี้คือ ข้อมูลเกี่ยวกับการบรรเทาผลร้าย หรือการชดใช้เยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้น ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะไปสอบถามข้อมูลจากทั้งฝ่ายจำเลย แล้วก็ฝ่ายผู้เสียหายด้วย เพื่อรวบรวมเป็นรายงานเสนอต่อศาล ให้ศาลใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจ ว่าจะลงโทษจำเลยในสถานใด แล้วก็จะกำหนดโทษหนักเบาแค่ไหนค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเป็นการดูภาพรวมชีวิตพฤติกรรมของจำเลยประกอบกับผลกระทบที่เกิดขึ้น แล้วนอกจากการรับสารภาพ การเยียวยา แล้วก็ข้อมูลสืบเสาะแล้ว มีอะไรที่ศาลให้น้ำหนักเป็นพิเศษอีกไหมครับ
ปัจจัยสำคัญที่ศาลให้น้ำหนักมากในทางลบเลยนะคะ ก็คือพฤติการแห่งคดีที่ร้ายแรงค่ะ แม้ว่าจำเลยจะรับสารภาพแล้วก็พยายามเยียวยา ซึ่งเป็นเหตุบรรเทาโทษนะคะ แต่ศาลก็ชี้ชัดว่าการกระทำของจำเลยมันร้ายแรงเกินกว่า ที่จะนำเหตุเหล่านั้นมาอ้างเพื่อขอให้รอการลงโทษได้ค่ะ
ความร้ายแรงที่ว่านี่ศาลชี้ไปที่ประเด็นไหนบ้างครับ
ศาลเน้นไปที่การขับรถด้วยความประมาทนะคะ ใช้ความเร็วสูงในเขตชุมชน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือ ขับรถในขณะที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของสิ่งมึนเมาถึงสองชนิดเลย คือทั้งสุราและสารเสพติดเมทแอมเฟตามีน ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงการขาดจิตสำนึก แล้วก็ความรับผิดชอบต่อความปลอดภัยของคนอื่นแบบร้ายแรงที่สุดเลยค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ผลของการกระทำก็คือการฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์ไปถึง สาม คน ซึ่งมันความสูญเสียที่แบบไม่อาจประเมินค่าได้เลย แล้วที่ซ้ำเติมให้พฤติการมันดูแย่ลงไปอีกก็คือ หลังจากก่อเหตุแล้วจำเลยไม่ได้หยุดรถให้ความช่วยเหลือค่ะ แต่กลับขับรถหนีไปเลยจากที่เกิดเหตุ ไม่แสดงตัวต่อเจ้าหน้าที่ทันที
ครับ
พฤติกรรมทั้งหมดนี้รวมกันศาลจึงมองว่าเป็นเรื่องร้ายแรงมาก แล้วก็ไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะรอการลงโทษจำคุกค่ะ
ฟังดูแล้วก็สมเหตุสมผลนะครับ คือแม้จะพยายามแก้ไขในภายหลัง แต่ความเสียหายความร้ายแรงที่เกิดขึ้นตอนแรกมันหนักหนาเกินไปจริง ๆ งั้นมาถึงบทสรุปสุดท้ายเลยครับ คือคำพิพากษาศาลตัดสินลงโทษจำเลยอย่างไรบ้างครับ
ศาลพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามฟ้องทุกกระทงเลยค่ะ แต่เนื่องจากการกระทำบางอย่างมันเกี่ยวเนื่องกัน อย่างเช่นการขับรถโดยประมาท ขับรถตอนเมา ขับรถตอนเสพยา จนทำให้คนตายเนี่ยศาลมองว่าการกระทำกรรมเดียวแต่ผิดกฎหมายหลายบทค่ะ
อ๋อกรรมเดียวผิดหลายบท
ใช่ค่ะ ซึ่งตามหลักแล้วจะต้องลงโทษในบทกฎหมายที่มีโทษหนักที่สุดค่ะ
แล้วระหว่างเมาแล้วขับจนคนตาย กับเสพยาแล้วขับจนคนตายอันไหนโทษหนักกว่ากันครับ
ในกรณีนี้ศาลระบุว่าอัตราโทษตามกฎหมายของทั้งสองฐานความผิดนี้มันเท่ากันค่ะ คือมีโทษจำคุกตั้งแต่ สาม ปีถึง สิบ ปี พออัตราโทษเท่ากันศาลก็เลยเลือกที่จะลงโทษในฐานความผิด ขับรถในขณะเมาสุราหรือของเมาอย่างอื่น เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ตามพรบจราจรทางบกค่ะ
แล้วศาลกำหนดโทษจำคุกสำหรับฐานนี้ไว้เท่าไหร่ครับ ก่อนที่เอิ่มนำเรื่องการรับสารภาพมาลดหย่อน
ศาลเริ่มต้นกำหนดโทษจำคุกสำหรับฐานนี้ไว้ที่ หก ปีค่ะ แต่เนื่องจากเห็นว่าพฤติการมันมีความร้ายแรงเป็นพิเศษ คือนอกจากเมาแล้ว ยังขับโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวด้วย ศาลจึงใช้ดุลพินิจเพิ่มโทษเข้าไปอีกครึ่งหนึ่งค่ะ
เพิ่มอีกครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะทำให้โทษในกระทงหลักนี้กลายเป็นจำคุก เก้า ปีค่ะ
โอ้โห จาก หก เป็น เก้า ปีแล้ว นอกจากโทษ เก้า ปีในกระทงหลักนี้แล้ว ยังมีโทษในกระทงอื่นอีกใช่ไหมครับ
มีค่ะ ยังมีความผิดฐานขับรถชนแล้วไม่หยุดให้ความช่วยเหลือ แล้วก็ไม่แจ้งเหตุต่อเจ้าหน้าที่ศาลกำหนดโทษจำคุก สอง เดือนค่ะ แล้วก็ความผิดฐานขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตขับรถศาลสั่งปรับ หนึ่งพัน บาท
อ๋อ ครับ รวมโทษเบื้องต้นก่อนลดหย่อนก็คือ จำคุก เก้า ปี กับอีก สอง เดือน แล้วก็ปรับ หนึ่งพัน บาท
ถูกต้องค่ะ นั่นคือโทษตามกรอบกฎหมายสำหรับความผิดทั้งหมดที่จำเลยก่อขึ้นค่ะ
แต่แต่เนื่องจากจำเลยให้การรับสารภาพ ซึ่งเป็นเหตุบรรเทาโทษสำคัญ โทษก็เลยลดลงครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ สุดท้ายแล้วจำเลยต้องรับโทษจริง ๆ เท่าไหร่ครับ
ใช่แล้วค่ะศาลลดโทษให้กึ่งหนึ่งในทุกกระทงความผิดเลย ฐานเมาแล้วขับเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย จากจำคุก เก้า ปีก็ลดเหลือ สี่ ปี หก เดือน ฐานขับรถชนแล้วไม่หยุดช่วยเหลือ จากจำคุก สอง เดือนก็ลดเหลือ หนึ่ง เดือน ฐานขับรถไม่มีใบอนุญาต จากปรับ หนึ่งพัน ก็ลดเหลือปรับ ห้าร้อย บาท พอรวมโทษสุทธิหลังจากลดหย่อนแล้วนะคะ จำเลยจึงต้องรับโทษจำคุกทั้งหมด สี่ ปี เจ็ด เดือน และปรับ ห้าร้อย บาท โดยศาลพิพากษาว่าโทษจำคุกนั้นไม่รอการลงโทษค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่าไม่รอลงอาญา
สี่ ปี เจ็ด เดือนไม่รอลงอาญา และนอกจากโทษจำคุกกับโทษปรับแล้ว มีคำสั่งอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกไหมครับ อย่างเช่นเรื่องรถ
อ๋อ มีค่ะ มีคำสั่งให้ริบรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันที่ใช้ก่อเหตุ ซึ่งเป็นของกลางในคดีให้ตกเป็นของแผ่นดินด้วยค่ะ
ริบรถด้วย หลังจากศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาจำคุก สี่ ปี เจ็ด เดือน โดยไม่รอลงอาญาแล้วเนี่ย สถานะของจำเลยตอนนี้เป็นอย่างไรครับ คือต้องถูกส่งตัวเข้าเรือนจำเลยหรือว่ายังไงต่อครับ
อ่านคำพิพากษาของศาลชั้นต้นได้
อ๋อ ยังอุทธรณ์ได้
ใช่ค่ะ แล้วในระหว่างที่รอการพิจารณาของศาลอุทธรณ์เนี่ย จำเลยสามารถยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว หรือว่าขอประกันตัวได้ ซึ่งในคดีนี้จำเลยก็ได้ใช้สิทธินั้นค่ะ
และผลการขอประกันตัวเป็นยังไงครับศาลอนุญาตไหมครับ โดยเฉพาะเมื่อเป็นคดีที่เอ่อค่อนข้างร้ายแรง แล้วจำเลยก็เคยมีพฤติกรรมหลบหนีหลังเกิดเหตุด้วย
ประเด็นนี้น่าสนใจค่ะ ศาลได้สอบถามความเห็นของฝ่ายโจทก์ร่วม คือครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้วนะคะ ซึ่งทางครอบครัวผู้เสียชีวิตก็แถลงต่อศาลว่าไม่คัดค้านการขอปล่อยตัวชั่วคราวของจำเลยค่ะ
อ้าว ไม่คัดค้านเหรอครับ
ค่ะ พอโจทก์ร่วมไม่คัดค้าน ประกอบกับจำเลยหาหลักทรัพย์มาวางเป็นประกันได้ ศาลจังหวัดชุมพรจึงมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยไประหว่างอุทธรณ์ค่ะ
อืม และมีเงื่อนไขอะไรในการประกันตัวบ้างไหมครับ เพื่อเพื่อป้องกันความเสี่ยง
มีเงื่อนไขที่ค่อนข้างเข้มงวดเหมือนกันค่ะ ศาลกำหนดวงเงินประกันไว้ที่ หนึ่งแสน ห้าหมื่น บาท แล้วก็ที่สำคัญคือมีคำสั่งให้ติดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัวหรือกำไล อี เอ็ม ที่ข้อเท้าของจำเลยด้วยค่ะ
อ๋อ ติดกำไล อี เอ็ม
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ยังมีเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรด้วย แล้วก็ถ้ามีการย้ายที่อยู่ก็ต้องแจ้งให้ศาลทราบ
ครับ แปลว่าในทางปฏิบัติตอนนี้จำเลยก็ยังไม่ได้เข้าเรือนจำแต่ว่าได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว โดยมีกำไล อี เอ็ม ติดตามตัว เพื่อรอต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์ต่อไป
ถูกต้องค่ะ คดีนี้จึงยังถือว่าไม่สิ้นสุดนะคะ เพราะว่าทั้งฝ่ายจำเลยเอง หรือแม้กระทั่งฝ่ายอัยการโจทก์หรือโจทก์ร่วมก็ตาม หากไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาของศาลชั้นต้น ก็ยังมีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ได้ภายในเวลาที่กฎหมายกำหนดค่ะ
ชัดเจนมากครับ ขอบคุณสำหรับคำอธิบายครับ งั้นถ้าจะสรุปแก่นสำคัญของเรื่องนี้ที่เราคุยกันวันนี้นะครับ ผลลัพธ์หลักๆ ก็คือ จำเลยถูกตัดสินจำคุก สี่ ปี เจ็ด เดือน โดยไม่รอลงอาญา แต่ก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างอุทธรณ์แล้วก็มีการตกลงจ่ายค่าเสียหายให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตรวม สิบ ล้านบาทนะครับ ก็คือ สี่จุดห้า ล้านจากประกัน บวกกับอีก ห้าจุดห้า ล้านที่ผ่อนจ่ายจากจำเลย
ค่ะ
ปัจจัยสำคัญที่ศาลใช้ตัดสินก็คือ การชั่งน้ำหนักระหว่างการรับสารภาพ การพยายามเยียวยา ซึ่งเป็นเหตุลดโทษ กับความร้ายแรงสุดขีดของการกระทำทั้งเมาแล้วขับ เสพยา ชนคนตายสามศพ แล้วก็หลบหนี ซึ่งศาลให้น้ำหนักกับความร้ายแรงมากกว่า จนไม่รอการลงโทษ
ใช่เลยค่ะ กรณีศึกษานี้สะท้อนอะไรหลายอย่างเลย อย่างแรกคือ ผลทางกฎหมายของการขับขี่โดยประมาทอย่างร้ายแรง โดยเฉพาะเมื่อมีแอลกอฮอล์หรือยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง มันรุนแรงกว่าที่หลายคนคิดนะคะ ไม่ใช่แค่โทษปรับหรือรอลงอาญาเสมอไป โดยเฉพาะเมื่อมีความสูญเสียถึงชีวิตเกิดขึ้น
ครับ
อย่างที่สองคือความซับซ้อนของกระบวนการยุติธรรม ที่ต้องพยายามหาจุดสมดุลระหว่างการลงโทษผู้กระทำผิดให้สาสมกับการกระทำ การเปิดโอกาสให้ผู้กระทำผิดได้แสดงความสำนึกผิด แก้ไขตัวเอง แล้วก็การชดเชยเยียวยาความเสียหายให้ฝ่ายผู้เสียหาย ซึ่งแต่ละปัจจัยก็มีน้ำหนักในการพิจารณาที่แตกต่างกันไปในแต่ละคดีค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่ทำให้เราเห็นการทำงานของกระบวนการยุติธรรมในคดีที่ซับซ้อนได้ชัดเจนขึ้นจริง ๆ ครับ แล้วมันก็ทิ้งประเด็นให้เราอ่าชวนคิดไว้ด้วยเหมือนกันนะครับ
มีประเด็นไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ
ผมคิดว่ามี สอง ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกเลยคือการที่ศาลอนุญาตให้จำเลยประกันตัว พร้อมติดกำไล อี เอ็ม เพื่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์เนี่ย แม้ว่าจะเป็นคดีที่สังคมมองว่าร้ายแรงมาก และจำเลยก็เคยมีพฤติกรรมหลบหนีในตอนแรกด้วย มันสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของระบบยุติธรรม ในการสร้างสมดุลระหว่างหลักการพื้นฐานที่ว่าจำเลยยังเป็นผู้บริสุทธิ์ จนกว่าคดีจะถึงที่สุด แล้วก็มีสิทธิเต็มที่ในการต่อสู้คดี กับความจำเป็นในการป้องกันสังคม แล้วก็รับประกันว่าจำเลยจะยังอยู่ในกระบวนการยุติธรรมต่อไป คำถามคือ การใช้กำไล อี เอ็ม ในกรณีแบบนี้มันมันถือเป็นสมดุลที่เหมาะสม และเพียงพอแล้วหรือยังครับ
อืมเป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะมันเกี่ยวข้องกับหลักการพื้นฐานทางกฎหมาย แล้วก็ความเชื่อมั่นของสังคมต่อกระบวนการยุติธรรมไปพร้อม ๆ กันเลย การใช้ อี เอ็ม ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งนะคะ ที่พยายามจะตอบโจทย์นี้ แต่ว่าจะเพียงพอหรือไม่ในสายตาของสังคมก็คงเป็นเรื่องที่ต้องถกเถียงกันต่อไปค่ะ
ครับ ส่วนอีกประเด็นที่ผมยังยังติดใจอยู่นิดหน่อย คือเรื่องค่าเสียหาย การที่ครอบครัวผู้เสียหายยอมรับข้อตกลงที่จะให้จำเลยผ่อนชำระเงิน ห้าจุดห้า ล้านบาท เป็นระยะเวลาที่ยาวนานมาก เกือบ สิบสี่ ปีเลยเนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อการเยียวยาทางจิตใจ แล้วก็การดำเนินชีวิตต่อไปของพวกเขายังไงบ้าง เมื่อเทียบกับการที่อาจจะได้รับเงินก้อนเร็วกว่านี้ แต่ต้องแลกมากับการต่อสู้คดีแพ่งที่ยาวนาน ไม่แน่นอน หรืออาจจะได้รับเงินน้อยกว่านี้ แต่เป็นก้อนเดียวจบไปเลย มันมันมีทางเลือกไหนที่ดีที่สุดจริง ๆ หรือเปล่าครับสำหรับผู้สูญเสียในสถานการณ์แบบนี้
นั่นเป็นคำถามที่สะท้อนความจริงอันน่าเจ็บปวดของการเยียวยาในคดีลักษณะนี้เลยค่ะ เพราะมันไม่มีสูตรสำเร็จจริง ๆ การชดเชยเป็นตัวเงินไม่ว่าจะมากหรือน้อย เร็วหรือช้าก็ไม่อาจทดแทนชีวิตที่สูญเสียไปได้นะคะ การตัดสินใจยอมรับข้อตกลงแบบผ่อนระยะยาว อาจจะเป็นทางเลือกที่แบบว่าดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ในสถานการณ์นั้นๆ ซึ่งอาจจะพิจารณาจากความสามารถในการชำระของจำเลย ความแน่นอนว่าจะได้รับเงินในระยะยาว หรือความต้องการหลีกเลี่ยงความเครียดจากการดำเนินคดีต่อไป มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ปัจเจกมากๆค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ข้อมูลที่เราได้เจาะลึกกันก็น่าจะให้ภาพที่ชัดเจน แล้วก็แง่มุมที่หลากหลายเกี่ยวกับคดีนี้นะครับ รวมถึงกระบวนการทางกฎหมายที่เกี่ยวข้อง หวังว่าการพูดคุยของเราจะเป็นประโยชน์ แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการขบคิดในประเด็นต่างๆ เหล่านี้ต่อไปนะครับ